บ้านกระทุ่มลมสร้างสรรค์เยาวชนของชาติ ให้มีคุณภาพสร้างโอกาสในการศึกษา จัดการเรียนรู้ มุ่งสู่การพัฒนา เพิ่มพูนปัญญานำคุณค่าสู่สังคมไทย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรพีพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนาชัยเหล่าโพครับ
วันนี้จะมานำเสนอความรู้ทางวิทยาศาสตร์ต่อจากคราวที่แล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ
ระบบสุริยะจักรวาล ดาวเคราะห์ชั้นนอกมีอีกสี่ดวงได้แก่ ดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับห้า มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านกิโลเมตร ดาวพฤหัสบดีเรียกอีกชื่อว่าลูกยักษ์ เพราะเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีดาวบริวารมากกว่า หกสิบสอง ดวง หมุนรอบตัวเองใช้เวลา เก้าจุดเก้าสอง ชั่วโมง โคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลา สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุด แปดหก ปี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ดาวเสาร์ แซเทิร์น เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับหก มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร มีดาวบริวารมากกว่า หกสิบ ดวง หมุนรอบตัวเองใช้เวลา สิบจุดหกหก ชั่วโมง โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สิบ สิบเก้าจุด สี่ ปี
ดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยู เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับเจ็ด มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร มีดาวบริวารมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ดวง หมุนรอบตัวเองใช้เวลา ยี่สิบเจ็ดจุด สองสี่ ชั่วโมง โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา แปดสิบ ปี ดาวเนปจูน หรือดาวสมุทร หรือดาวเกตุ เป็น ดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับสุดท้าย มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร มีดาวบริวารมากกว่า สิบสาม ดวง หมุนรอบตัวเองใช้เวลา สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ชั่วโมง โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ ปี
สำหรับวันนี้ ขอเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
มันคงยืนยงดังต้นประดู่ เขียวเหลืองเชิดชูความเป็นไทย เรียนดีสุขภาพดีมีวินัย ดนตรีก้าวไกลกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม บ้านกะคุมลมสร้างชุมชนให้พัฒ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายนาครับอยู่ป สามหนึ่งครับ
ผมอยู่ ผมชื่อเด็กชายโอมครับ อยู่ป สามหนึ่ง
ผมชื่อเด็กชายพรเชื้อเจตอยู่ป สามหนึ่งครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอสูตรคูณแม่สี่ถึงแม่ห้ากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วรับชมกันได้เลยครับ
สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
ห้า
หนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบ ห้าห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ
พวกเรามานำขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
บ๊ายบาย
เสริมสร้างคุณค่านำพาถึงปัญญาชน เป็นแหล่งสร้างสรรค์คนดีสู่สังคม สร้างเยาวชนชาติไทยให้วัฒนา